ปัจจุบันผู้ป่วยโรคหัวใจมีทางเลือกในการรักษาที่หลากหลาย และสำหรับผู้ป่วยบางรายการผ่าตัด Open Heart Surgery เป็นทางเลือกที่เหมาะสม วิดีโอซีรีส์รู้จักหัวใจใน EP นี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องนี้กันให้ลึกขึ้นนะคะ
Open Heart Surgery หรือการผ่าตัดหัวใจแบบเปิดนะครับ เป็นการผ่าตัดเพื่อแก้ไขรักษาความผิดปกติของหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อผนังหัวใจ ลิ้น หรือว่าแม้กระทั่งหลอดเลือดนะครับ ซึ่งการผ่าตัดนี้ส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยจะต้องใช้ การหยุดหัวใจ ร่างกายต้องใช้เครื่อง Heart Lung Machine หรือเครื่องปอดหัวใจเทียม ซึ่งทำหน้าที่ให้ออกซิเจน แล้วก็ดันเลือดนะครับ เพื่อจะไปเลี้ยงร่างกายระหว่างที่เราทำผ่าตัดครับ การผ่าตัดหัวใจแบบเปิดนะครับ ส่วนใหญ่เราใช้ในการรักษาคนไข้ซึ่งไม่สามารถรักษาด้วยวิธีอื่นแล้ว เช่น การรักษาด้วยยา การรักษาด้วยการสวนหัวใจ จึงจำเป็นจะต้องมารักษาด้วยการผ่าตัดหัวใจแบบเปิด โรคที่เรารักษาด้วย Open Heart Surgery ที่เราเจอบ่อยๆ ปัจจุบันนะครับ ได้แก่โรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับ เราทำ coronary bypass โรคลิ้นหัวใจพิการนะครับ เราเปลี่ยนลิ้นหรือว่าเราซ่อมลิ้น แล้วก็อื่นๆก็มักจะเป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผนังรั่วหรือว่าเส้นเลือดผิดปกติ การผ่าตัดหัวใจแบบเปิดนะครับ เป็นการผ่าตัดซึ่งยุ่งยากซับซ้อน แล้วก็หัวใจเนี่ยมีความ ละเอียดอ่อนมากนะครับ และนอกจากนี้การที่เราหยุดหัวใจเนี่ยเราไม่สามารถหยุดได้นานทำให้เราต้องทำการผ่าตัดแข่งกับเวลา และความที่หัวใจเนี่ยมีความละเอียดอ่อนเนี่ยไม่มีช่องว่างให้ความผิดพลาด เพราะฉะนั้นการทำผ่าตัดหัวใจแบบนี้เนี่ยจะต้องทำในสถาบันที่มีความพร้อมในทั้งทีมแพทย์ ทั้งศัลยแพทย์ วิสัญญีแพทย์นะครับ บุคลากรนะแล้วก็ต้องมีความพร้อมในการรองรับไม่ภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้ บำรุงราษฎร์เนี่ยมีความพร้อมทั้งทีมแพทย์ห้องผ่าตัดอุปกรณ์ และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการดูแลหลังผ่าตัดครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่เพื่อรู้จักหัวใจกันให้มากขึ้นใน EP ต่อไปนะคะ